สวัสดีครับ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับก็จะเป็นโน้ตตัวขาวนะครับที่เราเรียนไปแล้วนะครับก็คือตัวกลมนะครับตัวขาวนะครับอธิบายสั้นๆก็คือจะมีครึ่งหนึ่งของตัวกลมนะครับตัวกลมมี4ตัวขาวต้องมีอย่างละ2จังหวะนะครับอย่างละ2จังหวะเวลาเล่นเราก็ดีจังหวะที่1นะครับนับไปอีกตัว1 2อย่างนี้นะแล้วดีจังหวะที่3นับไป3 4อย่างนี้นะครับ1 2 3 4เวลาดีดก็จะให้ดีดลงอย่างเดียว เนาะ ครูตั๋วจะ ง่ายๆนะครับสมมติดีด A อย่างเดียวเนาะ1 2 3 4 1 2 3 4นะครับเวลานับจังหวะให้นับตกยกด้วยตกยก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 นะครับเราอาจจะกระพบเท้านะครับหรือว่าเหยียบเท้าไปด้วยก็ได้เช่น2 3 4 1 2 3 4นั่นเองนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของตัวกลมนะครับหรือว่าตัวละ2จังหวะนั่นเองนะครับทีนี้มาเป็นคอร์ดนะครับคอร์ดนี้โน้ตตัวนี้จะเป็นคอร์ด A minor นะครับ A minor เนาะอย่างนี้เนาะ2คอร์ดเลยนะครับเตรียมตัวนะครับ one two three เข้า1 2 3 4 2 3กลับมาห้อง1 3 4ห้อง2ห้อง1ห้อง2แบบนี้นะครับทีนี้ พอเราได้แล้วนะครับการนับจังหวะนะครับเป็นตัวสำคัญมากครูตั๋วไม่กลัวว่าเราจะเล่นคอร์ด A minor ไม่ได้แต่กลัวเราจะไม่เข้าใจจังหวะตกและจังหวะยกในตรงนี้นะครับ คือ1จังหวะนะครับจะมีตกยก นะครับ2จังหวะจะมีตกยกเหมือนกัน เนี่ยเขาเรียกว่า1 beat จำไว้นะ1 beat นะครับใน1ห้องจะมี4 beat นะครับ4 beat ตกยกนะครับเวลาเรานับเราแบ่งนะครับเรานับด้วยนะครับเพื่อต่อไปเราเวลาเราเล่นขบเบ็ด1ชั้นขบเบ็ด2ชั้นเราจะรู้ว่าหลักการแบ่งกระสวยจังหวะเป็นอย่างไรเนาะข้อนี้สำคัญมาก1 2 3 4อย่าลืมตกยกมือเป็นเวฟก็ได้นะครับเวลานับตกยกตกยกตกยกท่านอาจจะเห็น conductor นะเขาทำมืออย่างเงี้ยนะครับก็ทำมือตกยกเนี่ยนะครับเพื่อจังหวะนะครับ1ยก2ยก3ยก4ยกนะครับ จำได้เนาะทีนี้ก็มาทวนนะครับ1 2 3 4 2 2 3 4อย่าลืมนะตกยกในใจเราด้วยนะ เตรียมตัวครับ one two three four 1 2 3 4 3 4อ่ะ1 2 3 4อ่ะ2 3 4อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP ถัดไปนะครับแล้วก็เป็นสัดส่วนโน้ตใน สิ่ง ที่ใหม่กว่านี้หรือว่าเดี๋ยวเรียกหนึ่งว่าตัวดำนั่นเองหรือคำเป็นชั้น2ชั้นต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ